จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณวิ่งบนอีกสองสูตรนะคะแนวทางในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมทางเราขอเอามาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อสำหรับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้นะคะท่านผู้ชม คลิปนี้ขอแนะนำการคำนวณวิ่งบนอีกสองสูตรนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณที่หนึ่งของเรานะคะวิ่งบนขอแนะนำท่านผู้ชมต่อนะคะ สูตรนะคะเอาหลักแสนบวกหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่สองสองครั้งบวกหลักสิบครั้งที่สองบวกหลักสิบครั้งที่สามบวกกับสี่คงที่นะคะ การคำนวณในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่และเลขแปดนะคะสำหรับสูตรคำนวณนะคะวิ่งบนผลออกนะคะรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมาคืองวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนออกสองห้าแปดนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะเลขแปดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชมในงวดนี้สามตัวบนออกสองห้าแปด สองห้าแปดนี้นะคะคืองวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ แนวทางสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศหกสามนะคะท่านผู้ชมทางเราขอทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อ หลักแสนนะคะเลขสาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกศูนย์ สองครั้งก็ได้แปดนะคะแปดบวกเก้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกสี่นะคะได้สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งสำหรับผลออกนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันต่อนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณนะคะ แนวทางวิ่งบนของเรานะคะในวันนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะสูตรที่หนึ่งของเรานะคะคำนวณได้เลขเจ็ดและเลขหนึ่งนะคะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้ สูตรที่หนึ่งของเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขเจ็ดและเลขหนึ่งนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะตอนนี้เรามารับชมกันต่อสำหรับแนวทางการคำนวณวิ่งบนในสูตรคำนวณที่สองนะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดสำหรับสูตรคำนวณนี้นะคะเอาหลักแสนสองครั้งบวกหลักร้อยบนสองครั้งบวกหนึ่งบวกหกนะคะ สำหรับการคำนวณในงวดวันที่หนึ่งนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขแปดเลขเก้าและเลขห้านะคะผลออกนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะสำหรับงวดนี้ออกสามตัวบนสองแปดห้าเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนี้แล้วการคำนวณเลขเด่นของเรานะคะสองเข้าสองตัวเลขนะคะเลขเด่นที่คำนวณได้นะคะเข้าสองตัวเลขนะคะเลขแปดและเลขห้านะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบและหน่วยบนนะคะท่านผู้ชม การคำนวณนี้วิ่งบนของเรานะคะในสูตรคำนวณที่สองนะคะก็เดินยาวมา ดีเหมือนกันนะคะส่วนมากนะคะเข้ามาเลขเด่นของเรานะคะเข้ามา ในสอง ตัวเลขนะคะสำหรับสามตัวบนของเรานะคะเลขเด่นที่คำนวณได้นะคะจะเข้ามาในสองตัวเลขสามตัวบนของเรานะคะ อย่างเช่นงวดที่แล้วนะคะวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้ก็เข้า สองตัวเลขเหมือนกันนะคะ งวดนี้วันที่หนึ่งนี้ก็เข้าสองตัวเลขเหมือนกันสำหรับสองตัวสามตัวบนของเรานะคะจะเข้าสองตัวเลขเด่นนะคะในสามตัวบน ตอนนี้เรามารับชมกันต่อสำหรับงวดวันที่สิบหก กรกฎาคมนี้ว่าสูตรคำนวณนี้จะเดิน ต่อดีอีกหรือไม่นะคะจะผ่านอีกหรือไม่เรามารอลุ้นด้วยกันนะคะถ้าผ่านงวดนี้อีกก็ถือว่าสูตรคำนวณนี้ เยี่ยมมากเลยนะคะท่านผู้ชม เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ หลักแสนสองครั้งนะคะท่านผู้ชมสามคูณสองได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสองนะคะได้สิบ สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ดนะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออกเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศหกสามนี้ สำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนในสูตรคำนวณที่สองของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นเลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขเจ็ดนะคะ ทางสองสูตรนี้ตัวเลขชนของเรานะคะท่านผู้ชมเข้าสองตัวเลขเต็มๆนะคะ วางอย่างไงดี นี่ค่ะ สูตรคำนวณที่หนึ่งทางเราคำนวณได้เลขเด่นเลขเจ็ดและเลขหนึ่งสำหรับสูตรคำนวณที่สองทางเราคำนวณได้เลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขเจ็ดนะคะนะคะทั้งสองสูตรนี้ตัวเลขชนของเราเลขหนึ่งและเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะเดินผ่านอีกหรือไม่นะคะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้ แต่สูตรคำนวณนี้ก็เดินดีมาหลายงวดแล้ว ขอแนะนำท่านผู้ชมต่อนะคะแล้วก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าทางเราก็คำนวณตามสูตรเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม แต่ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับท่านที่ถูกรางวัลนะคะที่ดวงของท่านถูกกับสูตรของเรานะคะท่านผู้ชม คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะสำหรับสองสูตรนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ